เพราะฉะนั้นนี่คือก็ก็ต้องเตรียม
<laughs> ครับ
เอาใช่ไหม คุณจะมองเป็นนิติสงครามอะไรก็ตามทีนี่ไม่ได้จินตนาการนะ
ไม่ไม่ใช่
มันมีแล้ว
ถูกถูกถูกก็ต้อง
ถูกไหมฮะ
ก็ต้องก็ต้องเตรียมตัวครับต้องเตรียมตัวแล้วก็พร้อมที่จะอธิบายให้ให้ปปช
ใช่ใช่
เออ
เข้าใจ
ใช่
ท่านี้ เออผมจะขออนุญาตถามเลยไปถึงเรื่องนี้สักหน่อยนะ คุณ สองคนเสียใจไหมว่าตั้งแต่โอ้โหหนึ่งหนึ่งสองที่ทำให้พวกคุณมาเจอจนถึงขนาดนี้นะ เอ๊ะตอนที่ย้อนกลับไปตอนที่คุณชาดาขอ ไม่ใช่ขอพูดในสภาดูเดือดมากเลย
อืม
คนทิ้งหนึ่งหนึ่งสองยกให้คุณเลย
อืม
เรื่องมันจะไม่มาถึงวันนี้นะ
ไม่ได้ไม่เกิดไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจครับเราเป็นพรรคการเมืองใหม่ตั้งมาแค่สามปีผมนำลงเลือกตั้งครั้งแรกเอาชนะเลือกตั้งได้สิบสี่ล้านเสียง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแน่นอนไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนอย่างเดียวนะเป็นการเลือกตั้งที่มีคนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะมากเป็นประวัติศาสตร์ของคนไทยถ้ามองในมุมนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจนะครับแล้วมันก็ผมก็ไม่ได้
อืม อืม อืม
เจาะจงว่ามันเป็นเพราะนโยบายนั้นนโยบายนี้ทำให้เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นผมไม่ค่อยได้เชื่ออย่างนั้น
ถึงแม้ในที่สุดก็ต้องหยุดอยู่ดีถูกไหม
หยุดยังไงครับอะไรหยุดครับ
โดยคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญน่ะ
เรื่องอะไรครับ
หนึ่งหนึ่งสอง
อ๋อตอนนั้นมันก็ไม่มีใครรู้หรอกครับแต่ผมรู้อย่างเดียวว่าตอนนั้นมันเป็นปัญหาในสังคมอยู่นะตอนนั้น
อืม
นะครับมีคนเรียกร้องมีแล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ด้วยเป็นเรื่องที่อาจารย์คณิต ณ นครใช้มาตั้งแต่สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์อะไร
ไม่ไม่ผมกำลังพูดถึงว่า
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า
ในที่สุดพรรคก้าวไกลก็ต้องหยุดความเคลื่อนไหว เรื่องหนึ่งหนึ่งสองไปจนถึงตอนนี้ถูกไหม
ภายใต้กรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ถูก เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยถ้าคุณอ่ะ ไม่แก้แล้วหนึ่งหนึ่งสองป่านนี้เป็นนั่งในเป็นนายกแล้ว
อ๋อผมผมไม่ได้นึกว่าผมไม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ <laughs> มาตราใดมาตราหนึ่งอย่างนั้นหรอกครับผมผมรู้สึกว่ามีอะไรที่มันซับซ้อนไปกว่านั้นเยอะนะครับ
ไม่เชื่อ
สิ่งที่พูดได้นะครับก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น ตอนโหวตนายก ใช่ไหมครับโหวตนายกครั้งแรกเนี่ย
อืม
วุฒิสภามาประชุมสองร้อยคนจากสองร้อยห้าสิบคนในห้าสิบคนนั้นก็เป็นคนที่
อืม อืม
พูดกันอย่างยุติธรรมก็คือเป็นคนที่ออกรายการทีวีแล้วบอกว่าจะโหวตให้ผม
อืม
ใช่ไหมครับรวมถึงคนที่สัญญากับผม
อืม
ในการเจรจาเบื้องหลังที่ไม่ได้ออกสื่อก็มีตั้งเยอะ เพราะฉะนั้นตอนนั้นผมก็ยังรู้สึกจริงๆนะว่าเสียงสวเป็นไปได้ที่จะนั่นคุณใหม่ไม่ได้โกหกผมไม่ได้โกหกว่าเสียงสวครบแล้วเป็นความจริง
ไม่ตอนนั้นเป็นความจริงใช่ไหม
โอ้ยพี่เหมือนในหนังเลยมีกระดานเลยเนี่ย
ไม่ได้จินตนาการใช่ไหม
เลขาอดีตเลขานี่นั่งคลิกเลยว่า
ไม่ได้คาดการณ์ใช่ไหมว่าอันนี้รับปากรับคำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ว่า ว่าสีแดงสีเหลืองสีเขียวแล้วมีสีส้มจะเป็นเขียวด้วย คือเราเรารู้จำนงจำนวนว่าไปถึงไหนผมก็บวกเลขเป็นแล้วก็แล้วก็ติดต่อพูดคุยอธิบาย
ไม่คือจริงๆใช่ไหม มันมีตัวเลขอยู่ในมือจริง
จริงจริง
มีการพูดคุยจริง
จริงแต่ปัญหาคือไม่มาเป็นองค์ประชุมห้าสิบคนเนี่ยแล้วมันจะให้ถึงเจ็ดสิบหกคนได้ แล้วห้าสิบคนที่ไม่ค่อยมานั้นก็เป็นคนที่ที่ พูดกันอย่างยุติธรรมก็เป็นคนที่เคยพูดออกสื่อว่าโหวตตามเสียงของประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่ มันก็ไม่ได้เป็นอย่างเฉพาะที่ ท่านชาดาขอไปที่เอ่ยนามท่านอภิปรายในสภาแค่นั้นที่ที่ประชาชนเห็นกันหรือเป็นการพูดกันเฉพาะหน้าในสภาหรอกมันก็มีอะไรที่มีเบื้องหลังเบื้องลึกแต่ว่าผมก็เป็น
อืม
มีความเป็นมืออาชีพพอไม่ได้ต้องการที่จะเอามาเปิดโปงว่าข้างหลังเป็นอะไรใครสัญญาอะไรไว้หรือเจรจาอะไรเป็นยังไงอันนั้นก็คือเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่เรา
อ่ะทำไมไม่เปิดไปเลย
ก็เปิดเท่าที่เปิดได้
ตกลงกันไว้ถึงเวลาทำไมไม่มา
ก็เปิดเปิดไว้เท่าที่เปิดได้อันนี้ประชาชนก็รับทราบเอาเฉพาะที่ แค่เขากลับมาบอกว่า มันเป็นเรื่องที่พูดคุยกันใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าผมไม่ได้ไม่ได้คุยกับคนแค่นี้ผมก็ไปต่อไม่ได้แล้วแต่ผมเลยเอาเฉพาะอันที่ใช่ไหมมีคนที่เคยสัญญาว่าจะโหวตพิธาแล้วไม่มาไม่มาประชุม
อืม ไม่อันนี้อันนี้ถามกันตรงไปตรงมาวันนั้นเนี่ยจริงเหรอที่คุณบอกทำตารางแล้วสีแดงสีเขียวสีเหลืองคือแดงคือไม่ให้อยู่แล้ว
อืม
เหลืองคือเจรจาต่อเขียวคือได้แน่
อืม แล้วก็ยังมีแบบเขียวเข้มๆว่าอีกนิดเดียวติดอยู่นิดหน่อยติดอยู่เรื่องนโยบายการต่างประเทศบ้างติดต่อเรื่องนโยบายกระจายอำนาจบ้าง
ๆไม่ได้ตัวเลขจริงๆอ่ะคุณจิตร
ได้ได้ได้
คือว่าคือมันมีความเป็นไปได้
กัญญาไม่ได้ออกไปเคลมโม้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีใกล้ใกล้เคียงเห็นความเป็นไปได้แน่นอนว่าผมก็แล้วผมก็เชื่อว่าโหวตนายกแบบนี้เนี่ยมันก็คงอาจจะไม่จบในครั้งแรกอ่าแล้วพอมาครั้งที่สองผมจะผมเห็นแล้วว่าเออมันขาดอีกเท่าไหร่หลักเท่าไหร่แล้วก็จะได้ทำงานต่อแต่ว่าสุดท้ายแล้วจะเล่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมาจบที่ว่าจะเลือกนายกครั้งที่สองเนี่ยมันตอนบ่ายโมงใช่ไหม
อืม จะได้ทำต่อ อืม อืม
แล้วคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญมาที่โต๊ะผมที่สภาตอนเที่ยงใช่ไหมเพราะฉะนั้นการโหวตครั้งที่สองของผมยังไม่เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำไป
อืม อืมอืม
มันก็เลยจบอยู่แค่นั้นคราวนี้ทั้งหมดทั้งปวงที่เล่ามาก็เพื่อที่จะตอบคำถามว่ามันก็ไม่ได้เป็นแค่เพราะว่าเพราะเพราะว่าเพราะว่าวิธีที่ถูกต้อง
ไม่ได้ที่เราเห็นแค่ว่าถอยหนึ่งหนึ่งสองแล้วจะจบ
ต้องเพราะว่าวิธีที่พี่ตั้งคำถามมาบอกว่าเพราะว่าท่านชาดาพูดแบบนี้ป่านนี้ได้เป็นนายกไปแล้วพี่อนุมานแบบนี้
อืม อืม อืม
ผมก็เลยบอกว่ามันไม่ได้ correlate การผูกพันกันแบบนั้นมันมีอะไรที่มากไปกว่านั้นเท่าที่ผมเล่าได้ก็เลยเล่าให้ฟังแบบนั้น
อืม อืมอืม
นั่นคือประเด็น
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น ยังไงมันก็จะเกิดเหตุการณ์นี้แน่ๆ
อืมอืม
ไม่ว่าจะยอมไปยังไง
พี่รู้เปล่าว่าไอตอนไปที่เกาหลีเนี่ย
เออ
ตอนที่ผมเคยมาออกรายการพี่เนี่ยแล้วผมอ้างอิงคนหนึ่งว่ามีประธานสภาสหรัฐอเมริกาโหวตทั้งหมดสิบห้าครั้ง กว่าจะจบ
เออเออ
โหวตครั้งที่หนึ่งไม่ได้ครั้งที่สองไม่ได้ครั้งที่สามไม่ได้เขาก็จะมาบอกมาว่าเฮ้ยติดเรื่องนั้นติดเรื่องนี้ติดเรื่องงบประมาณนั้นอันนี้จนกระทั่งตกลงกันได้สิบห้าครั้งเขาถึงได้เป็น
ใช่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  อืม
แล้วผมไปเจอเขาที่เกาหลีผมยังไปบอกเขาเลยบอกว่าคุณเนี่ยดังมากในเมืองไทยนะผมออกรายการสรยุทธผมบอกว่าเอาชื่อเควินแมคคาร์ตี้เนี่ยขึ้นเป็นตัวอย่างว่ามันต้องโหวตกันทั้งสิบห้าครั้งของผมโหวตได้แค่ครั้งเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดครั้งที่สองครั้งที่สาม
อืม
มีวุฒิสภาบางคนติดเรื่องอะไรเงี้ยซึ่งตอนที่เจรจานั้นกับ กับพี่ต๋อมเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าวุฒิสภากับเราเนี่ยมีอะไรที่ใกล้กันมากกว่านั้นนะ
อืม
พูดกันเสร็จเขาก็บอกเลยบอกว่าเฮ้ยฝากเรื่องการปฏิรูปการศึกษาหน่อยนะผมทำมาในชีวิตเรื่องวิทยาศาสตร์ผมก็น่ารู้สึกสนใจนะอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่ามันมีความเป็นไปได้แต่ก็อย่างที่ตอนนั้นที่เรามาออกรายการกันหนึ่งวันก่อนโหวตครั้งแรกอ่ะ
อืมสุดท้าย
มันมีเขาบอกว่ามันมีโทรส่งโทรศัพท์อะไรกันก็ <laughs> ทำให้พลิก
เพราะคือผมว่ากลับกลับมาเรื่องเสียใจเดี๋ยวคือคืออย่างนี้ครับ อันนั้นมันเป็นเรื่องที่ผมว่ามันผ่านไปแล้ว นะแต่คือ
ไม่คือถ้าเป็นทฤษฎีทฤษฎีที่คุณพิธาบอกก็คือ
คำคำถามคำถาม
ยังไงมันก็ไม่มีทาง
ใช่ครับแต่ว่าผมว่าประเด็นสำคัญมันก็คือ
อืม
มันก็ มีคำถามแบบนี้เยอะใช่ไหมครับว่าเสียใจไหมที่เดินมาถึงจุดนี้
อืม
ถ้าวันนั้นไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้ ถ้าทำแบบนั้นก็จะไม่เป็นแบบวันนี้
อืม
นะครับผมคิดว่าประเด็นมันอยู่ที่หนึ่งเนี่ย แม้ว่าวันนั้นอาจจะทำอีกแบบมันอาจจะจบเหมือนวันนี้ก็ได้
ใครจะไปรู้
ถูกไหมครับใครจะไปรู้นะครับ
อืม
แล้วก็ผมก็เชื่อว่าเป็นแบบนั้น แต่ว่าประเด็นที่มันสำคัญกว่าก็คือว่าถามว่าตัวเองเสียใจไหมในฐานะส่วนบุคคลเนี่ย
อืม
ผมเองคิดว่าผมจะเสียใจมากกว่านะครับถ้า
อืม
ถ้า ถ้า สุดท้ายเนี่ยพรรคการเมืองของตนเองเนี่ยที่ที่ตัวเองเข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ย
อืม
นะครับ เอ่อเลือกที่จะ เข้าสู่อำนาจ ด้วยวิธีการอะไรก็ได้ ด้วยวิธีการที่แม้จะไม่ถูกต้องหรือด้วย วิธีการที่จะต้องยอมที่จะ ไม่ยืนยันในสิ่งที่ถูกต้องหรือสิ่งที่ควรจะเป็น
อืมอืม
นะครับ
อืม
แล้วประเด็นที่สองคือผมคิดว่า ผมจะเสียใจมากกว่านะถ้า ในวันที่ เราเป็นทำงานพรรคการเมืองวันนั้นในวันที่เราเป็นผู้แทนราษฎร แล้ว เราไม่กล้าที่จะเสนอความเห็น หรือเสนอทางออกให้กับสังคม
อืม
ซึ่งเราเห็นว่ากำลังมีระเบิดเวลาอยู่ และเราเห็นว่า
ซึ่งยังยืนยันอยู่เป็นระเบิดเวลา
หนหนทางนี้
อืม
มันเป็นหนทางที่จะ ยุติหรือถอดชนวนระเบิดเวลาเพื่อไม่ให้สังคมไทยเดินไปสู่จุดที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในอนาคต
อืม อืม อืม
อันนี้ผมจะเสียใจมากกว่าถ้าเราไม่ไม่ใช้โอกาสของเรา เสนอความเห็น
อืม
ของเราไปแม้จะมีคนไม่เข้าใจเข้าใจไม่เข้าใจยอมรับไม่ยอมรับอันนั้นอีกเรื่องนึงแต่ผมคิดว่า
อืม
อันนี้น่าเสียใจมากกว่าถ้าเราคิดเราไม่ทำใช่ไหมแล้วเราคิดแต่เรื่องตัวเองว่า
อืม อืม
ถ้าทำอย่างนี้จะเสียคะแนนความนิยมถ้าทำแบบนี้จะไม่ได้เป็นรัฐบาล
อืม
ผมก็รู้สึกว่าแล้วเราจะมีพรรคการเมืองแบบนี้ทำไม
เข้าใจอ่ะ
ถูกไหมครับ
นี่มุมมอง อ่าคุณธนาธรเคยพูดที่นี่แหละ บอก เขาเสียดายมากเลย ที่คุณไม่ได้เป็นนายก เสียดายโอกาส จริงๆเบื้องหลังวันนั้นเขาคุยอะไรกับคุณมั่ง ไปดิ้งกันนี่เห็นบอก
<laughs> ที่บ้านเขาใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
คืนนั้นน่ะ
อันนั้นมันน่าจะ คืนอันนั้นน่าจะเลือกครั้งที่สองหรือครั้งที่หนึ่งผมจำไม่ได้นะน่าจะครั้งที่สองอันนั้นนี่คือโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่
ใช่ อืม อืม
อืมอืมอืม
ก็ไม่มีอะไรมันก็แค่คนทนคนโดน เรื่องหุ้น
หัวอกเดียวกัน
เรื่องหุ้นเหมือนกันแค่นั้นเอง
ไอตอนนั้นมันหยุดปฏิบัติหน้าที่
ของเขาหุ้นวีระของผมหุ้นไอทีวีแล้วก็โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่
เออเออปลอบใจอะไรกันวันนั้นน่ะ
ก็มองตาก็รู้ใจไม่ต้องคุยอะไรกันมากก็คือแบบว่าที่ที่พี่โดนมาก่อน
อืม
ผมก็ต้องโดนบ้าง
เออ
แค่นั้นเองแต่อย่างน้อยผมยังได้ได้ โหวตไปครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็โหวตเป็นครั้งที่สองแต่ว่าไม่มีอะไรต้องเสียใจนะพี่นะเพราะว่าเราก็ทำกันเต็มที่
อืม อืม อืม
ในในสิ่งที่เราเชื่อในสิ่งที่เราพยายามทำ
อืม
แล้วก็รักษาจุดยืนไว้ไม่ใช่ว่า ขายวิญญาณให้ซาตานแล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็นได้อย่างที่ ที่
ไปเอามาจากไหนเนี่ยขายวิญญาณให้ซาตาน
จำไม่ได้ Time Magazine ป่ะมีใครขานมีใครเขียนอะไรเป็นภาษาอังกฤษแล้วผมก็
อืม
แล้วก็แปลเป็นภาษาไทยแต่ว่าอย่างที่บอกเคยเฉลยไว้ในไทยรัฐแล้วซาตานมันก็คืออีโก้ของผมความโลภของผมความอยากจะเป็นของผม
อืม
ผมก็รู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าผมก็รู้สึกว่าที่เลือกตัดสินใจมาแบบเนี้ย
อืม
ย้อนหลังกลับไปดูก็ก็จะตัดสินใจแบบนี้ถูกต้องแน่นอนว่า
อืม อืม
มีเรื่องที่น่าเป็นห่วงเยอะแยะที่ควรที่อยากจะที่เราอยากจะเข้าไปช่วยทำช่วยแก้นะครับเรื่องค่าเงินเฟ้อตอนนี้สูงสุดในรอบสิบสามปีเรื่องหนี้สาธารณะเรื่องหนี้
อืม
ครัวเรือนพวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องรีบเข้ากระบวนการแล้วก็รีบแก้ไขให้โดยด่วนดีเซลวันนี้สามสิบสามแล้วเบนซินสี่สิบห้าแล้วอะไรพวกนี้ผมก็อยากจะถ้าอยากจะเป็นนายกหรืออยากจะที่จะมีอำนาจในการบริหารก็เพื่อที่จะรีบเข้าไปแก้ไขสิ่งที่มันทำและยังไม่ได้รับการแก้ไข
อืม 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 แต่วันนี้คุณโดนอีกคดีหนึ่งไงคดีจัดการชุมนุม
อ๋อ แฟลชม็อบ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วมีคำพิพากษาจำคุกหกเดือน
สี่
แต่สี่เดือนจะให้รอลงอาญา
ถูกครับสอง
ซึ่งกฎหมายเลยกำหนดคุณจะสิ้นสุดความเป็นแคนดิเดตไปเลยจนกว่าคำพิพากษาจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
ครับซึ่งอุทธรณ์อยู่ครับ
อยู่ระหว่างอุทธรณ์
อยู่ระหว่างอุทธรณ์แล้วครับเริ่มอุทธรณ์แล้วครับก็คือมันมีหลายหลายเรื่องที่ต้องต้องดูเช่นเทียบฎีกาในอดีตพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่อันที่หนึ่งก่อนการรวมตัว
ถูกไหม อันนี้คือคดีจัดแฟลชม็อบ
ถูกต้องอันที่หนึ่งรวม
หลังจากพรรคถูกยุบใช่ไหม
อันนั้นคืออนาคตใหม่นะเดี๋ยวประชาชนเข้าใจผิด
เออ อนาคตใหม่ถูกยุบ
เออหกสองก็สองรอบในห้าปี
เออ อ่ะ
คราวนี้เนี่ยการการชุมนุมโดยสันติเนี่ยมันเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญและเป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยผมใช้เวลาไป
อืม อืม
สี่สิบห้า นาที
อืม
และพื้นที่นั้นก็เป็นพื้นที่ที่มีการเรียกร้องในการควบคุมวาระทางสังคมทั่วไปส่วนใหญ่แล้วเขาอย่างมากที่สุดก็โดนปรับหรือยกฟ้องด้วยซ้ำไป
อืม อืม อืม
มันมีอยู่ไม่กี่กรณีหรอกที่ถึงพิพากษาจำคุกนี้อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมกฎหมายก็อุทธรณ์ในประมาณ
อืม
สามสี่ ประเด็นอีกเหมือนกันก็รู้สึกพอได้เห็นคำอุทธรณ์ก็มั่นใจว่าถ้า ดำเนินการโดย
อืม
โดยเร็วนะครับแล้วก็โดยโดยหลัก ข้อเท็จจริงข้อกฎหมายที่เสนอเข้าไปเนี่ย
มีความมั่นใจ
มีความมั่นใจว่าก็จะกลับมาเป็นแคนดิเดตเหมือนเดิม
แต่ระหว่างนี้ตราบใดที่ยังไม่มีคำพิพากษาเป็นอย่างอื่นเนี่ย
อ่ะก็กระทบแน่นอน
เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเสนอคุณพิธาไม่ได้นะ
ก็กระทบปฏิเสธไม่ได้ครับแต่ว่าก็คิดว่าโดยปกติเนี่ยกระบวนการอุทธรณ์เนี่ยก็ไม่น่าจะเกินหนึ่งปี
อืม
ไม่ไม่เกินหนึ่งปีก็น่าจะทราบผลอุทธรณ์
อืม อืม อันนี้ถามเผื่อว่าถ้าเกิดเขาเกิดคุณเศรษฐา ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตูมตามเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ก้าวไกลไม่มีแคนดิเดตเสนอนะ
ยกเว้นยุบสภาก็คือถ้าเกิดในกรณีนี้ก็คือมันต้องตามตาม list ที่มีอยู่
อืม
ถูก
ใช่ไหมฮะเพราะก้าวไกลเสนอคนเดียว
ครับ
ไม่มีคนสองคนสามเลย
ไม่มีครับ
อย่าอย่าเพิ่งคิดไปไกลเลยเอาคดีสามลุงอะฮะ
ไม่นี่เผื่อไว้ไง
<laughs> ใช่พี่แหมพี่พี่ยุทธพูดถูกการเมืองตอนนี้มันอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะมันพลิกได้ตลอดใช่ไหม
มันอะไรมันไม่มี ไม่มีใครรู้มันจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหม
ถูกถูก
อันนี้เราก็ต้องคิด scenario คุณเป็นชอม scenario อยู่แล้ว
ถูกครับผม
พรรคคุณน่ะ
ครับผมคิดไว้อยู่แล้วครับแล้วยิ่งมิถุนายนนี้เดือนนี้สิบสอง สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบกว่ามีพรบนั่นอีกเป็นเดือนที่มันพลิกผันได้ตลอดเวลา
อืม อืม